เกมที่ผมใช้สำหรับรีวิวเกม 3D บน Android นะก็จะเป็นเจ้าเก่า Asphalt 6 นะครับ เพราะว่า
But this ain't
เกมตัวเลือกบน
You'll have a
Sony Tablet S ที่ให้ดาวน์โหลดบน Android Market เนี่ยมันน้อยมากนะครับ
comfortable.
เท่าที่ดูเนี่ยก็เป็นเกมที่ไม่ได้ทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับตัว Tablet S เองนะ โดย Gameloft เพราะว่าดาวน์โหลดได้จาก Android Market เลยนะครับ ฉะนั้นกราฟิกก็เลยไม่ได้ ผมว่ามันไม่ได้เนียนเท่ากับตัวที่มันเป็นเวอร์ชันที่แบบทำขึ้นมาเพื่ออุปกรณ์นั้นๆโดยเฉพาะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเลวนะ เพราะว่าเรื่องของ texture แล้วก็กราฟิกอื่นๆ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยมันทำให้ เวลาผมเล่นแล้วเนี่ย ต่อให้เป็นตัว NVIDIA Tegra 2 เนี่ย มันรู้สึกได้เลยครับถึง frame rate ที่มันไม่สูงอะนะฮะ คือเล่นแล้วมันเหมือนลื่นนะครับ เนี่ยที่เล่นมาเนี่ยมันไม่มีกระตุกใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่ขยับเร็วๆอ่ะ รถมัน ไม่ได้ เนียนอย่างที่คิด นะครับ เหมือน frame rate มันตกไป นะดูจากตอนที่รถขับมาเร็วๆแล้วเนี่ยแล้วกราฟิกพวกอาคารบ้านเรือนด้านหลังนะครับ มันอันนี้ไปอ่ะ มันเหมือนกับ เอ้ยทำไม วิ่งผ่านไปแล้ววะอะไรเงี้ยเหมือนกระโดดข้ามไปนิดนึง frame rate มันตกนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เล่นเกมยากนะครับ มันก็เล่นได้เรื่อยๆนะฮะจริงๆแล้ว เนี่ยสังเกตนะครับ ตอนที่ผมเร่งความเร็วสูงสุดจนสุดๆแล้วเนี่ยไอ้ frame rate มันตกแบบเห็นชัดๆเลยนะ รู้สึกได้เลยอะว่า frame rate มันตกไปอะ แต่ถ้าเกิดขับแบบปกตินะครับ มันไม่ได้ไปอัดไนโตรหรืออะไรเนี่ย มันก็ ไม่ได้ไอ้นี่นะครับ มันก็ไม่ได้กระตุกอะไรนะฮะ ขับมาปกติแต่ว่าแบบพอผมตบเข้าไนโตรเนี่ย มันก็จะแบบไปละเริ่มกระตุกละยิ่งถ้าเกิดแบบ เป็นไนโตรแบบ3ขั้นนะ ทางนี้ขึ้นอยู่ความเร็วของรถด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูไนโตร3ขั้นอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวขอทางตรงอ่ะเอ้ยอ๋อชนเลย เอาใหม่ เนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับว่า ไอ ฉากต่างๆโพลีกอนเนี่ยมันกระตุก นะครับ มันกระตุกเลยชัดเจนมากเลยว่า เนี่ย ไอ้พวกผิวพื้นผิวรอบๆฉากรอบๆข้างเนี่ยมันกระตุกกระตุกไปเลยนะ เวลาวิ่งเร็วๆแล้ว แต่ก็เล่นได้สบายๆนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าปัญหาของผมก็คือ จริงๆที่ผมคาใจจริงๆ คือทำไมเกมทางเลือกของเกมเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากเลย ซึ่งตัว Acer Iconia Tab A500 ที่ผมนั่นอยู่เนี่ย เอ้ยหน้าจอความละเอียดมันก็เท่ากันนะ แต่ว่าทำไม CPU ก็ตัวเดียวกันนะ NVIDIA เหมือนกันครับ แต่ว่าทำไมไอ A500 ของผมอะมันเล่น Modern Combat 3 ได้ มันมีให้ดาวน์โหลด แต่ว่าบนเนี้ย มันไม่มีให้ดาวน์โหลด ก็เลยครับ ก็เลยยังสงสัยอยู่นะ แต่ว่า คิดไม่ตกว่าเพราะอะไรนะครับ
Straight to the top.